สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดถึง สาม ครั้ง ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่น บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ และ spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ชะลอตัวลงค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดหนึ่งศูนย์ห้า เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่เก้า เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ
แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิสกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิสด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ